ดีในช่วงของตอนเช้านะครับทุกคนก็พี่ก็ได้ห่างหายออกไปจาก YouTube หรือในส่วนของพื้นที่ส่วนตัวของพี่ค่อนข้างนานนะเพราะว่าพี่ไปตามหา Birthday 3 อาทิตย์ติดก็ไม่เจอเลยไม่มีวี่แววที่จะเจอของ Birthday เลยนะครับแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ถอดใจแต่ไม่ใช่ว่าเลิกตามหาเลยพี่ไม่ได้เลิกตามหาก็กำลังมองของที่เป็น sun conure ที่หลุดก็บางคนก็ไม่ส่งวิดีโอมาให้ดูพี่ก็ไม่เป็นอะไรแต่เราจะดูลักษณะของเขาแต่ถ้า พี่ดูท่าทางเขาอะถ้าใครส่งมาหรือในส่วนของที่เป็น sun conure หลุดหายที่ส่งโยมาพี่คิดว่าพี่ดู Birthday ออกเลยนะครับแต่ทางนี้ก็ในส่วนของ Birthday ก็ไม่เจอนะครับแต่ยังไม่เลิกตามหานะในส่วนของ New Year New Year เป็นประมาณนี้ New Year เขาได้ในส่วนของผู้เลี้ยงใหม่เป็นพี่ปล่อยบินอิสระที่อยู่สมุทรปราการใกล้ๆกับพี่พี่ก็ให้พี่เขาไปเลี้ยง ในส่วนของมีเพื่อนเยอะแยะที่ปล่อยบินอิสระนะ แล้วขาเขาดีขึ้นมากๆสามารถกำได้เชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าไม่ใช่แบบเชื่อมที่แบบจะอะไรมากมายแต่ยังใส่เฝือกพี่ก็บอกพี่เขาไปแล้วก็จะเป็นตัวยาสุดท้ายที่เขาค่อนข้างโอเคแต่นิวเยียเขาก็รู้สึกค่อนข้างที่จะ นิสัย ดีมากๆเลยที่อยู่กับพี่แต่ทางนี้ก็ พี่ตัดสินใจแล้วที่จะเอานกชุดเก่าของตัวเองหรือในการยกเลิกการเลี้ยงพี่ก็คิดถึงเขานะโอ้ตอนเอาไปพี่ร้องไห้เลยนะครับทุกคนก็โอเคนิวเยียเขามีเจ้าของใหม่อัปเดตมาให้พี่ดูพี่ก็โอเคมากๆเลยเพราะว่าเขามีเพื่อนด้วยแล้วก็จะเป็นในส่วนของนกขนาดกลางเท่าๆกันด้วยนะครับทุกคนก็ วันนี้พี่จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูตัวที่อยู่ด้านหลังของพี่ เป็นเจ้านกแก้วฟ้าเหลืองนะซึ่งเป็นนกแก้วมาคอนั่นเองซึ่งโอ้พี่บอกกับทุกคนแล้วว่าพี่จะเอามาฝึกเป็นนกฝึกหรือปล่อยบินอิสระของนกแก้วมาคอนะครับทุกคนน่ารักมากๆขี้อ้อนมากๆเลยนะเพิ่งอยู่กับพี่ได้น่าจะวันนี้เป็นวันที่3นะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคมากๆเราก็จะมาทำความรู้จักเรียนรู้ในส่วนของการเลี้ยงนกขนาดใหญ่แล้วนะครับทุกคนก็ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่พี่คิดว่า เอาอยู่ในเรื่องของเสียงนะแต่ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนที่พี่ป้อนพี่อะไรพี่ก็ต้องปิดประตูอะไรไว้ก่อนเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงๆนกแก้วมาคอเวลาเขาอยู่อะไรเขาไม่ได้ขี้โวยวายเหมือนกรีนชีคเหมือนซันนะที่แบบจะร้องแอ๊ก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 อะไรเป็นประมาณนี้เขาก็จะอยู่แบบนี้แต่เวลาโชคอาหารนะโอ้ทุกคนโชคแรงมากเลยนี่แหละพี่จะป้อนให้ทุกคนดูก็จะมาให้ดูเจ้าตัวนี้ชื่อแฮปปี้นะถามว่าพี่ได้เจ้าตัวนี้มาในราคาเท่าไหร่พี่ได้มาในราคา 35นะครับทุกคนก็ทั้งนี้ในส่วนของมาคอที่เราเห็นนะ จะเริ่มต้นที่ประมาณ 45,000 ถึง 50,000 ได้เลยนะครับทุกคนดูพวกนี้ขี้อ้อนมากๆเลยนะน้ำหนักตัวเขา1กิโลเกือบจะ2กิโลได้แล้วนะครับทุกคนถ้าป้อนอาหารนี้ก็เป็น2กิโลได้เลยนะครับอายุของเขา2เดือนพี่นับจากพี่เลี้ยงก็อยู่ที่63วันหรือ2เดือน3วันนะครับพี่จะเริ่มนับวงอายุของเขาใหม่เป็นมาอยู่กับพี่2เดือนแต่ว่าเราจะนับวันแรกที่เราเอามา เจ้าของที่มา ส่งพี่เขาแนะนำดีมากๆเลยนะทุกคนพี่ก็ถามว่าพี่เพราะว่าพี่ไม่เคยเลี้ยงนกขนาดใหญ่นะครับก็ถามทุกสิ่งทุกอย่างในการเลี้ยงดูพี่ก็ซื้อของอะไรมาไว้หมดเป็นที่เรียบร้อยที่จะเลี้ยงดูเขานะอย่างทุกคนดู พี่เอาผ้ารองด้วยนะครับตอนแรกอ่ะพี่ทำความสะอาดพี่ไม่ได้เอาผ้ารองเห็นไหมทุกคนดู เขาอึลงไปด้านล่างหรือของเขาเราจะทำความสะอาดทุก ในส่วนของตอนเย็นเราจะทำทุกครั้งนะครับทุกคนดู เป็นประมาณนี้เลยนะครับน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเอาไปป้อนอาหารกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่กลับกล้องหลังให้ดูลักษณะตัวของเขาก่อนนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้เป็นเจ้า แฮปปี้เป็นมาคอ blue and gold macaw ที่ทุกคนรู้จักนะครับหรือนกแก้วฟ้าเหลืองนั่นเองตาเขาสวยมากๆเลยลักษณะลำตัวขนเขาสวยมากๆเลยนะทุกคนไม่แตกด้วยแต่ว่าจะแตกที่อยู่กับพี่แหละเพราะว่ากรงพี่อาจจะแคบเกินไปดูหางเขากำลังยาวแล้วปีกเขาก็สวยมากๆใต้ปีกทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้เป็นกระเพาะพักอาหารของเขานะทุกคนดูเห็นไหม นี่เขาก็จะกินข้าวแล้วนะพี่ก็ชงอาหาร ลูกป้อนไว้แล้วเราไม่ได้ป้อนเยอะนะในส่วนของ ตอนที่แบบอยู่เที่ยงๆแบบนี้พี่เปิดไฟกกไว้ก็จะป้อนประมาณ80 ml นะครับ ประมาณ2หลอดนะ น่ารักมากๆเลยทุกคนดูจริงๆพวกนี้เขาขี้อ้อนมากๆเลยดูขนาดหัวเขาเกือบเท่าฝ่ามือพี่ได้เลยนะทุกคนดูเห็นไหม ต้องรอตอนโตเลยนะอันนี้พี่เปิดไฟกกไว้ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะทุกคนดู นี่น่ารักมากๆเลยเห็นไหมตัวเขาจริงๆตัวเขาใหญ่เลยนะทุกคนดูแต่เขาขี้อ้อนนะเวลาเกานี่คือหัวฟูเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาไปไว้บนโต๊ะดีกว่าเพราะว่าตรงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยพี่เปิดไฟกกไว้นะโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้เตรียมอาหารใส่ไซลิงอันนี้เป็น50 ml นะในสายก็ไล่ลมเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาป้อนเจ้าแฮปปี้ซึ่งแฮปปี้ตัวโตมากๆแล้วก็กินเก่งมากๆย่อยดีมากๆเลยนะทุกคนก็ในส่วนของนกโตพี่ก็คิดว่าถ้าสมมุติใครที่อยากจะ สนใจที่อยากจะเลี้ยงอะไรจริงๆเขาก็เลี้ยงง่ายนะทุกคนแต่อาจจะแบบเวลาเราอุ้มเวลาเราจับเวลาออกมานี่อาจจะเทอะทะหน่อยแต่ทางนี้ก็พี่คิดว่า น่าจะไม่มีปัญหาในส่วนของเรื่องแบบป้อนเลยอะไร แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเสียงนี้มีปัญหาแน่นอนว่าเขาค่อนข้างจะเสียงดัง แต่ทุกคนฟังเสียงจากที่พี่อัดให้ทุกคนดูได้ อันนี้เป็นเสียงอ้อน เสียงอ้อนคือเสียงขอกินอาหารเขาไม่เสียงดังนะ เป็นเสียงแอ๊กๆธรรมดานี่แหละ แต่ในการที่แบบเขาจะร้องที่แบบเรียกหาเราหรือได้ยินเสียงอันนั้นร้องเสียงดังนะ แต่ว่าเจ้าแฮปปี้ยังไม่เคยร้อง แต่ว่าถ้าร้องเสียงดังๆมากๆอาจจะเป็นร้องมาวันแรกเสียงดัง แต่ตอนนี้ไม่เสียงดังแล้วนะทุกคนเนี่ย คือเขาจะกินในช่วงของ3เวลาอยู่ตอนนี้ เพราะว่าอยู่ที่2เดือนก็เช้าเที่ยงแล้วก็จะเป็นในส่วนของตอนค่ำนั่นเองทุกคน พวกนกโตเขาอาจจะกินเยอะหน่อยนะ เราก็ต้องซื้อพวกอาหารลูกป้อนระดับ2กิโลขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าอย่าให้หมด ถ้าหมดนี้มีปัญหาแน่นอน นกในช่วงของลูกป้อนหรือวัยที่กำลังเติบโต เขาต้องการสารอาหาร ต้องการอาหารลูกป้อนหรือพวกนี้อัดแน่นเข้าไปเลยนะ เพราะว่าเขากำลังที่แบบเติบโตตัวใหญ่ พวกนี้เขาจะโตไวมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับนกขนาดเล็กอาจจะ 2-3 อาทิตย์บินได้ นกขนาดกลางอาจจะประมาณสัก1เดือนหรือ2เดือนบินได้ อันนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนก็สามารถบินได้แล้ว แต่ทางนี้ในการบินนะเราก็ต้องฝึกเขานะ ไวบินเขาอาจจะหลุดได้นะครับ แต่ตัวนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นอยู่แล้ว แล้วก็ได้ศึกษาไปด้วยกัน พี่ก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูทุกวันเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม อาหารของเขาเป็นประมาณนี้ อุณหภูมิที่พี่ป้อนจะอยู่ที่ไม่เกิน 37 องศานะครับ ก็ยังถือว่าอุ่นอยู่นะ บางคนอาจจะป้อนร้อนแต่ป้อนร้อนไม่ดี เพราะว่าอาหารมาพักที่กระเพาะพักอาหารของเขาอะ ถ้าแบบมัน ร้อนเกินไปมันมาค้างตรงนี้อาจจะทำให้ไหม้แล้วก็สามารถกระเพาะอาหารทะลุได้นะครับ ตอนนี้ร้อนมากๆที่ปิดพัดลมทุกอย่างนะ กลัวขนให้ทีมเข้าอาหารลูกป้อนนั่นเอง ทุกคนดู พี่จะป้อนให้ดูนะ เขาอันนี้แรงมากเลยนะทุกคนเห็นไหม เราก็ต้องระมัดระวังนะ เห็นไหมทุกคนดูเลย เราต้องจับไซลิงแน่นๆนะครับ เห็นไหม แต่เขาไม่ร้องนะ เวลาอาหารเข้าไปแล้ว หรือในส่วนของที่แบบเรากำลังป้อนเขาจะไม่ร้องนะ เขาก็จะกินของเขาอยู่เป็นประมาณนี้ เราก็ต้องค่อยๆไล่อาหารให้เขากินนะครับ ทุกคน แต่เขาก็เอียงตามสายนะ สายเขาไปฝั่งไหนเขาก็จะเอียงตาม ซึ่งขอบปากของเขาอ่ะจะเป็นเนื้อ เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้คือเรากำลังจะป้อนอาหารในส่วนของ ที่เขากำลังเขากัดสายด้วยนะทุกคน
A few moments later.
เป็นหลอดที่2นะทุกคนที่พี่จะให้เขากินนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องเช็ดอึออกก่อนนะ เพราะว่าอึเขาจะก้อนใหญ่มากๆทุกคนเห็นไหมอึก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำด้วยเพราะว่าเขากินอาหารลูกป้อนนะ เดี๋ยวพี่ต้องเอาเขามา จึ๊บมาฝั่งนี้นะครับ โอเคแฮปปี้อยู่เฉยๆนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นกระเพาะพักอาหารของเขานะทุกคน เดี๋ยวพี่ต้องป้อนอย่างระมัดระวังเพราะว่า พี่ก็ค่อนข้างที่จะกลัวอยู่นะ กลัวในเรื่องของการสำลักอะไรว่ามันเป็นนกตัวแรกแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ด้วย พี่กลัวจะสำลักอย่างเดียวเลยไม่ได้กลัวอะไรนะครับ กลัวที่แบบเขากินไปจะสำลักนะ แต่ว่าถ้าเขาไม่กินเขาก็จะขย้อนไม่ว่าจะเป็นการสายหรือที่เราป้อนเขาไปนี่นะครับ ทุกคนเห็นไหม เราต้องเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนดู กินลงไปแล้วเพิ่งป้อนไป 70-80 เองนะทุกคนที่ออกไปเพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่อีก 20 ml แต่ว่าพี่น่าจะป้อนประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่อยากที่จะให้เอาสายป้อนเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องเช็ดปากเขานะ ใช่ไหมแฮปปี้ คือเราจะสังเกตจากกระเพาะภาคอาหารนะครับ อันนี้ยังเพิ่มได้อีกนะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้เพิ่มให้เขานะครับ ทุกคน หางเขาอะไรคือสวยทุกอย่างเลยนะ เห็นไหม ใช่ไหมแฮปปี้ ใช่ไหม อากาศวันนี้ร้อนมากๆเลยนะทุกคน ร้อนแบบร้อนสุดๆเลย พี่ไม่ได้เปิดพัดลมให้ โอ้ทุกคนดู ดูทุกคน ตีปีกแล้ว กินเสร็จนี่แหละทุกคน จะตีปีกแล้ว เดี๋ยวพี่ปิดผ้าม่านไว้ก่อน พอกินเสร็จแล้วอารมณ์ดี ใช่ไหมแฮปปี้ ไหนตีปีกให้ดูอีกหน่อยเร็ว เดี๋ยวเกาให้ เนี่ยตัวใหญ่มากๆ คือเขาหนักมากๆเลยนะทุกคน แต่พี่ไม่ค่อยอยากอุ้มเวลานกกินเสร็จไม่ค่อยอยากอุ้มอยากให้เขายืนเล่นแท้อะไรไปก่อนนะ เห็นไหม เป็นประมาณนี้เลย จะงอยปากเขาใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ดู ก็อีกประมาณวันอาทิตย์หน้าพี่ติดธุระก็อีกประมาณ2อาทิตย์พี่จะพาเขาไปตรวจสุขภาพนะ เห็นไหม น่ารักมากๆเลย แต่มันตุงมากๆแล้วนะทุกคนกระเพาะภาคอาหารดู ต้องป้อนอีกทีหนึ่งวันทุ่มถึง2ทุ่มพี่ก็จะป้อนนะครับ สำหรับวันนี้นะ นี่เป็นประมาณนี้เลยที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูก็ในส่วนของสมาชิกที่หลุดหายก็ยังไม่เจอนะทุกคน เบิร์ธเดย์ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ ทางนี้ก็ถ้าแบบใครเลี้ยงอยู่หรือแบบมาเห็นคลิปนี้โดยบังเอิญก็ส่งคืนผมได้นะครับ เป็นซันคอนัวตัวแรกเลยที่พี่เลี้ยงแล้วก็ทำ YouTube กับเขานะ ส่วนตัวนี้ก็จะมาเป็น ลูกนกฝึกในส่วนของที่แบบเราเลี้ยงนกโตนะครับ ตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยทุกคน พี่น่าจะได้เปิดพัดลมให้แล้วมั้ง ดู ใช่ไหมตาเขาโตมากๆเลยทุกคนดูตาเขาเห็นไหม ตาโตหัวใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็เปิดพัดลมให้นี่เจ้านี่ก่อนนะครับเพิ่งกินข้าวเสร็จเลยเดี๋ยวเราค่อยไปไว้ฝั่งนู้นเพราะฝั่งนู้นพี่ก็ ยังเปิดไฟกบไว้อยู่เพื่อที่จะให้แสงมันมาตกกระทบตัวเราแล้วก็ให้ทุกคนเห็นได้ชัดเจนเป็นประมาณนี้เลย ก็ในส่วนของการอัปเดตก็พี่จะเลี้ยงแค่ตัวนี้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะ จากที่ ยังเลี้ยงฝึกอยู่นะครับใครที่อยากจะให้พี่เลี้ยงฝึกหรือเลี้ยงทำไซส์ให้ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ Facebook ของพี่เลยนะเพจพี่จะปิดแล้วนะครับ Facebook พี่เป็นประมาณนี้ชื่อ Facebook นะครับเดี๋ยวแปะไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ ก็ถ้าใครอยากจะให้ทำไซส์ไม่ว่าจะเป็น green cheek sun conure ไซส์ประมาณสัก หรือว่าพี่1เดือนให้เขาหัดแทะกินเองได้ยืนคอนได้นิดหน่อยก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ น่ารักมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละที่จะมาอัปเดตทุกคนดูเดี๋ยวพี่จะนั่งเล่นกับเขาอีกสักพักนึงเปิดพัดลมให้เขาเดี๋ยวเราก็จะ ไปทำธุระต่อนะครับทุกคนดูเขามอง น่ารักมากๆเลยจริงๆตอนชงอาหารหรือตอนอัดคลิปแรกๆที่ไม่เปิดพัดลมให้เพราะว่าขนสุนัขเราฟุ้งแล้วก็ลงไปในอาหารนะครับทุกคน เนี่ย สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเลยเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเลยแฮปปี้เร็วบ๊ายบายบ๊ายบายขอดูใต้ปีกหน่อยครับบ๊ายบาย <laughs> น่ารักมากๆ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่